กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องบ่าวจิตน่ะ อยู่ที่บ้านปานามเนาะ ก็พอดีว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาอัปเดตเบิ่งเอื้อยหวานตา ก็คือหลายๆ คนก็คือสิฮู้อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนั้นเนาะ บ่าวจิตกับบ่าวแสนก็ได้ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวแสนพุ้นแหละพ่อพี่น้อง ให้บ่าวแสนมามอบยาฮากไม้ให้เพิ่นนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็หลังจากมื้อนั้นมาเนาะ บ่าวจิตกับบ่าวแสนก็บ่ได้พากันมาเบิ่งเพิ่น ก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสเนาะ มาอัปเดตเบิ่งว่าหลังจากเพิ่นกินฮากไม้ฮากยา ล่ะร่างกายเพิ่นเป็นแนวใดนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ฮู้เนาะ ก็เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปหาเพิ่นว่าเพิ่นย่างได้หรือบ่ หรือว่าดีขึ้นหรือบ่เนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจิตกะอยู่ที่เฮือนของเพิ่นเลยแหละพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็มาหลายคนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็มามีบ่าวต้าเนาะ มีบ่าวต้าแล้วก็บ่าวแสนนำพ่อพี่น้องเอ้ย โดย สบายดีเด้อบ่าวแสน
สบายดีพ่อพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดหยังล่ะบ่าวแสน เฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ้ย บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
โดย
ตอบเม้นเนาะ
ตอบเม้นเนาะ
ตอบคอมเมนต์พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย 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 บ่าวแสนเข้าไปสัมภาษณ์แล้วเนาะ
สัมภาษณ์แล้วพ่อพี่น้องเนาะ
โอ้ โดย โดย โดย
กะอากาศวันนี้กะสิว่าหนาวก็บ่แม่นหนาวฮ้อนก็บ่แม่นฮ้อนพ่อพี่น้อง
ใช่เนี่ย
ก็พอดีเนาะอากาศพอดีพ่อพี่น้อง
พอดีเนาะ เมื่อวานนี้หนาวเนาะ
<laughs> โดยกับมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่เฮือนของเอื้อยหวานตาเพิ่นพ่อพี่น้อง เฮาก็มาอัปเดตเอื้อยหวานตาให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ หลังจากที่เพิ่นกินฮากไม้ฮากตอกไปแล้วเนี่ย อาการเพิ่นสิดีขึ้นหรือยังหั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย เป็นจั่งใดบ่าวแสน เนาะ
คืออาการเพิ่นตอนนี้ก็โอเคแล้วพ่อพี่น้องเพิ่นก็ย่างได้แล้วเนาะ
โอ้ เดี๋ยวบ่าวจิตนะ โดย เดี๋ยวบ่าวจิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งเพิ่นกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใดแล้วเนาะ ดีขึ้นแนวใดเนาะ โดย โดย โอเคพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตน่ะสิเข้าไปหาเพิ่นกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มานำกันสองสามคนคือเก่าเนาะ
สบายดีพ่อพี่น้อง
โดย
ก็มานำกันพ่อแม่พี่น้อง
โดย
คือเก่ามื้อนี้
โอ้ คำขาดสามนี่คือสิบ่ได้เด้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
มาสามคนพ่อพี่น้อง
โดย เนาะ กะบ่เมื่อยพ่อพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกหัวกันเนาะ
เนาะ
โดย โดย โดย
มือก็ให้กันนำพ่อพี่น้อง
บ่าวจิตนี่เป็นคนใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง
โดย บ่าวจิตเป็นคนใจเย็น
เนาะ แต่บ่าวแสนนี่เป็นคนขี้น้อยใจเนาะ บ่าวแสนนี่เป็นคนขี้น้อยใจ บ่าวต้านี่เป็นผู้ยั่วหมู่ได้บ่าวต้าเนี่ย เนาะ เว้าหยอกกันเนาะ
โดย อยู่ ก็คือเว้าเรื่องม่วนเนาะพ่อพี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาเพิ่นกันเลยเนาะ โดย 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 ก็สิเข้าไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่เฮือนอยู่เพิ่นก็เนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่น ก็ตอนบ่าวจิตมาตอนนั้นน่ะเพิ่นย่างเลยพ่อพี่น้องเอ้ย แต่คือสิดีขึ้นได้แหละเนาะ โดย สบายดีเด้อเด้อ โดย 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 สบายดี สบายดี อ้าว อยู่นำกันสามคนบ่มื้อนี้
โดย
นี่ไปไสเบิดแล้ว
ผู้หนึ่งไปลิ้น
ไปดินบ่
โดย
โดยโดยอ้าวมือลงเลย
พอเพิ่นไปพาย
โดย
ไปป่า
โดยโดย
เพิ่นได้มา
ก็เป็นจังไดอาการเป็นจังไดเนาะ
ใครนี่นะ
โดยก็คือเอ้ยบันตาเนาะ
โดย
โดยก็พอดี
กันย่างลุงกันดังกันไดติงได้แล้ว
โดย
เดี๋ยวนี้กะ
โดยก็คือยันบ่าวพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่ายัง
โดย
เข้ามาเบิ่งใหม่ว่าได้กันเนาะก็คืออาการตะกี้น่ะยังบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดยย่างบ่ได้
โอ
ก็แบ้บว่าลูกชงไปอาบน้ำอาบในกะ
อื
นั่งรถเข็นได้สุกไป
ม โดยโดย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ย่างเองได้แน่ละ
โดย
กินทั้งไม้ทั้งยานี่ไง
อ๋อเบิดจักอันแล้วเนาะนะ
ต้มได้สองหม้อหม้อสามกำลังต้มอยู่
บ่ หลังจากกินหากไม้นั่นเนาะ
โดย
กินประมาณจังมื้อได้จังแบบว่าคือต่างๆหั้นนะ
กินหมดได้สองมัดแล้วก็ เป็นต่างๆคล้ายแน่
โอ้ยคือดีแท้นี่เนาะเอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> ดีใจนำเด้อ
ดีดี โดย
โอ
ย่างลง้กันนั่งกันได้เองอะ ลูกเต้าบ่ได้จับน้ำอย่างนี้นะลงไปได้
อ๋อ
จับย่างรถเข็น ก็ได้
โอ้ถูกเนาะ
ย่างไปเองโดย
ว่าแล้วก็หายากได้ที่ว่า
โดยหายากนะไม่
หากไม้ที่ว่ามันถือกับตัวเฮาเนาะ
โดย
ก็หลายๆคนเพิ่นก็บางคนก็เป็นพยาธิพะเยาก็เพื่อสิหาหากไม้ถือกับเจ้าของเนาะ
โดย
บางคนก็บ่ถือเลยก็มีเนาะ
โดยโดย
แต่สำหรับเอ้ยนี่ก็โชคดีเนาะว่าได้ก็
โดย
ดีใจนำแฮงดีเอ้ยเนาะ
โดย
เด้อผู้ใหญ่ใจดีก็จังแม่นว่าเนาะ
โดย
หาหักไม้หักตอกมาก็จนว่าถือกับร่างกายเฮาเนาะป้าเด้อดีใจนำเด้อก็
โดย สาธุยังว่าขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีหลายหลายที่ช่วยลูกมาตอนนี้ลูกก็ดีใจเลย
<laughs> อืม เนาะ
จนว่าย่างได้แหละ สมาย่างได้แหละทีนี้นะมาเว้ย
โดย เนาะโอ้ยดีแล้วเนาะนี่ก็ได้
โดย สมาตายแล้วเกิดใหม่
<laughs>
<laughs> สาธุขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่หลายหลายยังว่า
โดย
กันพ่อใหญ่ให้มาสำนีขอกลับคืนหน้าพ่อใหญ่ใจดี
โดย
ร้อยเท่าพันเท่าเด้อพ่อเด้อ
เนาะ
ช่วยลูกช่วยหลาน สาธุ
เนาะเฮาก็ดีใจเนาะว่าแล้วก็เฮาก็บ่จัก
โดย
อันความเนาะบ่จักความแบบต่อบุญแทนคุณเพิ่นนะก็จักสิเอาหยังเนาะแม่นแน่
โดย ก็บ่มีหยังลูกก็ได้ ก็มีได้ส่ง
แน่
มือส่งนบนี่แหละ
เนาะคำอวยพรเนาะ
นบไปหาพ่อแม่โดย กับคำอวยพรเนี่ยอยู่ดีมีแห้งสิแหละ
โดยโดยโดย
กันบ่มีหยังตอบแทนบุญคุณเพิ่นนี่นะน้ำเบา
แม่น
ทุกยากปากหมองสิแหละเข้ากันแรงแกงขันหมอ
ก็ โดยโดย
ก็ได้แต่ขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่หลายหลายที่ใจดีใจกว้างใจขวางสิแหละ ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเจ้าอยู่มั่นขวัญยืนเด้อพ่อเด้อ
<laughs> โดยเนาะคือกัน
ที่ผ่านมาคือกัน
โดย
ตั้งแต่บาเตียงแต่สบุญมันก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย
โดย
พร้อมรับเข้ากันเลย
<laughs> โดย
อยู่ดีมีแห้ง
โดย
ทั้งนาบาวผู้มานี่ก็คอยอยู่ดีมีแห้งคือกัน
โดยก็ดีใจพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำมาเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าก็สิได้ไปใช้มาใช้ก็คือสิได้สะดวกแล้วบัดนี้ก็ได้
โดย โดย โดยโดย
แต่มีแต่ว่า ระมัดระวังเนาะบัดนี้เนาะการอยู่การกินแล้วก็
โดย ย่านแต่มันพลาด
แม่นการระมัดระวังเนาะ
โดย
เพื่อสิมี ยาถือกับเฮาเนาะ มันก็
โดย
คือว่าแหละ
กันคือว่าไปน้ำเบาตะกี้เลยเนาะคันจะเป็นแบบอีกเทื่อหนึ่งเทื่อสองกับผิดแล้วก็ถือว่าพลาดเลย
แม่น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 
บ่ได้หยังขึ้นมาอีกเลย
แม่น
ถือว่าเป็นคือเก่าย่างก็บ่ได้
แม่น ก็ให้ระมัดระวังเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อืม
ก็มีแต่ว่าคลำลูกก็ให้เฮ็ดน้ำสิแหละ
โอ้
ซื้อหม้อแกงมาเองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเบา
โอ้แยกบ่
แยกแล้ว
โอ้ดีแล้วเอ้ยแยกแล้ว
โดยติบข้าวติบน้ำก็แยกต่างหากถ้วยบวงแยกต่างหาก
ก็ แม่นแม่น ก็มันก็ยังสิไข้กว่าร่างกายเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะ
โดย โดยโดย
ถ้าหากว่าเราแยกกันแบบนี้บัดร่างกายเราบัดแข็งแรงเราก็ แยกก็อย่ามันเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
แม่นแหละ ก็ เราคลำได้ก็คลำเอาเนาะว่าได้ก็ได้
โดยโดย
โดย
จะเชื่อลูก
นั่งงามๆน้องหลานนั่งงามๆเป็นจังไดฮะดีใจบ่
งาม
แม่ย่างได้ดีใจบ่
โดย ดีลูก
โดยก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็มาที่แรกก็เห็นเพิ่น ขึ้นบันไดลงบันไดเนาะ
โดย
ก็ดีมุกดีใจนำมันนี่ก็ได้
โดย
ว่าได้ว่าอีกผมพี่น้อง
โดย
ก็เป็นจังได๋ก็พากันกินข้าวกินน้ำนำมื้อนี้
กินแล้วกินกับเจียวกระปู
อ๋อ เจียวกระปูบ่
โดยลูกสาวกินเจียวกระปูค่อยนะกินจับเกลือ
กินกับเกลือบ่เอ่ยน่ะ
โดย
กินหยังแหน่ได้เอ่ย
ก็มีอันปลานิ่นเป็นว่าปลาดุก
ปลานิลที่ว่าเฮาซื้อนำกระชังหั่นบ่
ของทะเล โดยบ่แม่นปลาทะเลนะกินได้
อ๋อ โอ
เป็นอาหารแบบธรรมดานะ
้ โอ
อัน้นี้ก็บ่ค่อยได้กิน ดอกอันแบบอาหารทะเลนะมันบ่มีน้ำบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮานะนะบ่าวเขาบ่ไปซื้อตลาดก็บ่มีสินะ
อืม อืมประเภทพวกปลาน้ำจืดนี่กินได้อยู่
โดยปลาน้ำจืดกินได้
อ๋อ ก็ปลานิลก็กินได้อยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นผักเป็นหญ้าเป็น พวกมักแตงมักเต้านะกินได้
กินได้บ่
โดย
แต่ตอนนี้บ่มีแนวกินติ
<laughs> บ่มี
โอ
ลังเทื่อ้กับพ่อเพิ่นไปกั้นกระป๋อมกั้นเขียดมากก็กินเจ้าเขียดกระป๋อมสิแหละ
อ๋อกระป๋อมกับเขียดกินได้อยู่
โดย
โอ้โดยโดยโดยฉันก็ ขอให้ดีไวๆเนาะก็
โดย
ระวังความอยู่ความกินว่าอะไรก็ได้
โดย โดย
น้องหน้าก็เบิ่งเด้อ ซื้อหันซื้อนี่มาก็ ย่านว่าแม่เพิ่นผิดเนาะ
โดย
น้องก็เบิ่ง อยู่นำแม่ก็ เบิ่งแยงแม่นี่เด้อ ประคับประคองเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แข็งแรงปานใดดอกเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่า ให้ค่อยๆไปค่อยมาหั่นแหละ
โดย
แต่ทางง่ายเพิ่นน่ะเฮ็ดน่ะห้องน้ำเองเนาะก็ยังบ่ทันแล้วเนาะนี่ก็ได้
โดย โดยยังบ่ทันแล้วคันมือ้ได้เฮ็ดก็เฮ็ดมือบ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดนะบ่าวเอ้ย
โอ อืม
ลางมือผัดไปแจกลิ้นทิ้นข้าวน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่น
อืม
เทื่อไปกินฮีดกินของเพิ่นสินะ
โด ย
ลางมือก็ได้เฮ็ดลางมือก็ได้เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
โดยกระทั่งมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยเนาะ
โดย
ก็คือสิเบิดหลายเติบแล้วเบิ่งเนาะสำหรับห้องน้ำนี่
โดย โดยเบิดหลายเทื่อ
ก็ โดยก็ยังดีที่ว่า เฮาเฮ็ดเองเนาะพ่อพี่น้อง
โดยเฮ็ดเองบ่ได้จ้างเขาแต่เราซื้ออันอุปกรณ์มาซื้อน่ะ
แม่นแม่นแม่น แม่น โดยโดยโดย
โดย
ก็อยู่จังซี่เนาะก็มีเป็นจังได๋อันไฟฟ้าที่ว่าซื้อมาให้นะยังใช้ได้ดีอยู่
ได้ดีก็แบบหุ่งคัก
<laughs> หุงคักก็
โดยอย่าคือกันแล้วก็ไฟฟ้าเขาบอก เขาถามมาอ้าวเขาไฟแล้วบ่
เออ
บ่ได้วะมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาวะ
โดยโดยโดย อ๋อ
เพิ่นถาม
ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
หุ่งคักกันนะใต้ดอกกระลางน้ำ
อ๋อเอาย้อนลงตารางพร้อมบ่
โดยตารางดอกหนึ่งถึงเงินดอกหนึ่ง
โอ้ยดีแล้วเนาะ
โดย
ก็ระมัดระวังเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ก็มีทั้งรถเข็นที่ว่าทั้งอ้ายเพิ่นซื้อมาให้เนาะ
โดย
เนี่ยจะดีทั้งงานอ้ายเตียงเพิ่นบ่
โดย
ก็ใส่รถเข็นมาเนาะพี่น้องเนาะตะกี้ก็นั่งอยู่จังซี่เด้อติ
โดยนั่งรถเข็น
โอ้
แต่นั่งก็นั่งอยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้เนาะ
นี่เชื่อบ่ค่อย
<laughs> เลย
ก็มีแต่อันคันย่างไปว่าขออนุญาตนะบ่าวเนาะอยากย่างแบบน้ำในกัน จับรถเข็นนี่ไป
โอ้แปลว่าถ้าเราแบบว่า
โดย
พอสุขเฮงเฮาเนาะ
โดยคอยย่างไปสิแหละ
อ๋อ โอ้ย ย่างไปอาบน้ำอาบในก็ย่างไปเองได้แล้วเดี๋ยวนี้ติ
โดย
<laughs> ก็คือสิดีได้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย กะพุ่นน่ะมาแต่กี้พุ่นน่ะเนาะก็ยังบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดแล้วเดี๋ยวนี้ว่า
โดย
เป็นทางไม้หักโตก็ยังหลายอยู่บ่
ยังหลาย
ทางไม้นะ อื
คัน
ม
หลายมาเติมเนาะมันจนว่าจะเต็มแก๊สนะนะบ่าว
อืม แม่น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 
กระต้มเท่าจะมด มันอัน ที่สามก็หากระต้ม
โอ้หากระต้มมาที่สามบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อ๋อ <laughs> ถือว่ายังหลายอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้
โดย ยังหลาย
อ๋อบ่ได้ก็บ่ได้เปลืองเนาะบ่ได้ก็เนาะ
โดย
มันบ่ได้เปลืองเลย
ต้มกับมือหนึ่ง2 ลิตร ต้ม
อืม
ตอนเช้าตอนแลง
โดยโดยก็ดีใจผมพี่น้องเอ้ย
ทั้งกินทั้งห่มน้ำเบา
ก็เมื่อก่อนก็โอ้ลำบากพอสมควรเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็โอเคแล้วพอพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่น
โดยโดย
ในหยังได้ไปเป็นได้บัดนี้ก็ได้เนาะ
โดย
อืมน้องล่ามื้อนี้มื้อวันหยังมื้อนี้ วันคานบ่บ่ได้ไปโรงเรียนบ่เดี๋ยวนี้
ผัก
เพิ่นพัก บุญหยังอีก
บุญกองเข้า
อ๋อบุญของเขาในบ้านบ่มื้อนี้
โดย
เอ
เขาเฮ็ดบุญของเขา
อ โดยก็ บ่คือกันเนาะบ่คือกันกับบ้านน้องนะบ้านน้องนะแต่เดือนสามออกไปสามค่ำ
โดย เดือนนี้มันเดือนอย่างเดือนสามเนาะเดือนสามลาวแม่นบ่นะบ่าว
เออ แม่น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 เด้อ
เดือนสามลาวโอ้เฮมแน่ๆเนาะเฮมหกค่ำมื้อนี้เนาะ
แม่น เห็นหกค่ำบ่วะ
โดยแม่นเฮมหกค่ำมื้อนี้
อ๋อ
เพิ่นเอาบุญของเขาแต่ว่ามันก็บ่ได้ มีหยังดอก เขาแต่ว่าเขาไปลงไปตักบาตรอยากโทกจังซี่นะลงไปหมู่เขา
<laughs> อื ม ก็ทางบ้านเพิ่นก็อ๋อเฮ็ดใหญ่ดีเด้
โดย
<laughs> ก็เป็นบ้านใหญ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ แต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะว่าได้กันเนาะ
โดยโดย
เด้อๆนั่งอยู่น้องหลานนั่งจับเจือนั่งจับเจือเป็นจังได๋หนาวบ่
นั่งจุกจ้า
กินกับเจียวกับปูติน้องหลานไปขุดเองบ่น้องหลาน
โดย
ไปกับพ่อ โอ้ได้บ่กบบ่ได้บ่กบน่ะ
บ่
<laughs> หาขุดแถวไหน
แถวหน้าของป้า
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ ดีอยู่เนาะอันนี้บ่ได้ก็ บ่ได้กินอยากกินอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยอันเจียวกับปูนะแต่ก็ <laughs> บ่มีเวลาเนาะบ่มีเวลาไปหาขุด
โดย โดย
ก็มีแต่ว่าพุ่นได้สักมื้อเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหา ทำคลิปเกี่ยวกับกระปูพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เนาะสักมื้ออยากกินนะพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
เดี๋ยวนี้นะจ้ำจุจ้ำแจ่วไปเนาะจ้ำแจ่วก็บ่ได้เนาะ มีแต่เกลือ
โดยจำได้อยู่แจวก็ได้มันหักเผ็ด <laughs> บ่อยากจำโดย
โอ้ กินเกลือดีกว่าติ
โดย
ก็ มื้อนี้เพิ่นก็บ่มี <laughs> กินเนาะพ่อพี่น้อง ก็ คือว่าอะไรซะเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินให้เนาะก็เป็นเงินบ่หลายดอกเนาะก็เป็นเงินของบ่จิตเองนั่นแหละ ไว้พอได้ซื้อ ของกินว่าได้ก็เนาะ
โดย
ซื้อของกินไป สิไข่กว่า จำเจียวเนาะ <laughs> สิไข่กว่าจำเจียวอยู่ดอกเดี๋ยวจิก็สิเอาเงินให้เพิ่นก่อนเด้อพ่อพี่น้อง นี่ ก็ไว้ให้เอื้อยซื้อของกินเนาะโดยก็เป็นเงิน จำนวน 20,000 เนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยให้เอื้อยเด้อเด้อ
หลายนะบ่าวเอ้ย
โดย
ให้เจ้าโชคเจ้ามานหลายๆนะบ่าวเอ้ยขอให้เจ้าหังเจ้ามี
โดย
ขอให้เจ้าให้มาสำนีกลับคืนให้เจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อนะบ่าวเด้อ
โดยสาธุเนาะ ก็ คือว่าได้เห็นเอื้อยยัน มาได้ขนาดนี้ก็ดีใจได้แหละเพราะว่าเป็นจะได้มือเดี๋ยวนี้เป็นอะไร
โดย อยู่นี่ไข่นี้นะบ่าวกินยังไม่ยาน
อ๋อ
กับนวดยาหม่อง
อ๋อ
นวดยาหม่อง
คัดบ่เดี๋ยวนี้เลย
มันบ่ได้คัดดอกแต่ว่ามันนั่นเอ็นมันจะแข็งนะว่ามันละซี่ไปสิแหละ
โอ้
มัน จังใดแหละมึงเทื่อมันบดมึน
มึนบ่เดี๋ยวนี้ยังมึนอยู่บ่
มัน กับมึนกับบ่ได้แห้งปานใดแต่ว่ามันนั่น มันเป็นบางช่วงนะบ่าว
โอ
แต่เฮา
้
ครึ่งหลายสิแล้วครึ่งหลายแล้วมันมึน ออกมึนๆแล้วมันเป็นซี่มาซี่
โดย
เอ็นมันจะแข็ง
โดย
มันบ่ปกติคือมือเฮาทั่วไปแต่เก่านะบ่าว
โอ้แต่ว่าเรื่องการปากกันเว้าเสียงของเอื้อยนี่ปกติแบบนี้บ่หรือจังไดคือแบบสั้นๆแบบนี้
แต่กี้นั่งแห้งกว่านี้นะบ่าวสั้นกว่านี้ได้
บ่
โดย
เออ
สาวบุญรัตน์จันทามาสัมภาษณ์เอ้ยเมื่อยบ่วะเมื่อยอยู่อ่ะสิ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะกินทั้งไม้ทั้งยาทั้งกินทั้งโฮมแล้วมันไข้แน่
ปกติกี้น่ะเป็นแบบเว้าคือกันกับพวกน้องนี่เนาะบ่ได้ค้างบ่ได้เป็นนี่บ่
แต่กี้นะว่าปกติตอนตะคอยบ่ทันได้เซนะบ่าว
เออ หากเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันปกติเลย
เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ปกติปานใดโดย หากแต่ว่ามันก็ไข้แน่ตอนกินทั้งไม้นี่แหละ
โอ
มันกินทั้งหมนี่สิมันอึกถึงอายฮ้อน
้ โดยที่ว่ายังพิษอยู่นี่ก็มีแต่ทางเสียงของเฮาก็ยังบ่ปกติเนาะที่ว่ามือเฮาก็ยังแบบ
โดย
ยังบ่
โดยยังบ่
นั่นปานใดเนาะ
โดยยังบ่ปกติคักปานใดยัง
โดยก็
สั่นๆเซ็นๆอยู่
โดยแต่ก็ต่อมาก็จะเป็นแข้งเป็นขาเฮานี่เนาะที่ว่ายังลอยอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องกระตูเฮานี่ยังแบบ บ่ได้เป็นหยังที่เรื่องกระตู
บ่ได้เป็นหยังในกระโตนธรรมดาแต่ว่าน้ำผิดพลาดต่อแต่น้ำแขนกับน้ำแข้ง
โอ้ โอ้ โอ้ก็
กับลมหายใจน้ำคอสิแหละนะเบา
โอ
เป็
้
นน้ำเส้นน้ำเอ็นก็ว่าแม่นนะ
โดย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 
เอ็นแข็งเอ็นยืดบ่หรือว่าใด
โดยแต่ว่าเรื่องทองเรื่องใส่นี่บ่ได้เป็นหยังเนาะ
บ่ได้เป็นหยัง โดย
เอาสั่นก็ดีใจนำเด้อซะเด้อก็ให้เช้าไวๆ
โดย โดย
ก็ผู้ใดมาอีกรอบนี้เนาะแม่นความอยู่ได้เนาะมารอบนี้ให้ย่างให้เบิ่งเด้อว่ะ
โดยจ้าแม่นความนะบ่าวว่า
<laughs> แม่นความอยู่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สมพรปากอยู่เนาะ
โดย
มาก็เห็นเพิ่น ย่างให้เบิ่งอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่จิกก็สิบ่ให้เอ้ยเพิ่นย่างเนาะก็พอดีว่ายังแบบยังบ่แข็งแรงปานใดนะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็ไข้ขึ้นกว่าเก่าได้ละ
โดยโดย
ก็ทางบ่แสนเพิ่นก็ถ่ายตอนเอ้ยเพิ่นลงมาแต่บันไดแล้วเนาะ
โดย โดย
ก็มีแต่ว่าให้เอื้อยหายไวๆดีใจนำเนาะ
โดย ขอบคุณขอบใจนะบ่าวหลาย
โดย
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยให้
โด ย
ยานะ ดีใจหลายหลายดูนี่ก็ได้คอยดีให้เศร้าคอย
เนาะ เนาะ
สมพรที่ผู้ใหญ่อยากช่วยเหลือ
โดย
ให้ดีให้เช้า
โดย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 
เอ็นแข้งขาก็ขอให้ปกติย่างได้ไปมาหาสู่หมู่คู่ได้สาธุ
โดยโดย ถูกเนาะเพิ่นได้มีโอกาสเด้อซะเด้อมีโอกาสก็ยังสิมาหามาเยี่ยมมายามคือเก่าเนาะว่าได้ก็ได้ก็ดีใจนำก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเศร้าไวๆเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้าเจ้าสบายดีเด้อสบายดี
โดย โดย โดยสาธุนะบ่าว โดยโดย โดย คือกันนะบ่าวกัน สบายดี
สบายดีน้องน่ะสบายดี
สบายดีอ้ายเนาะ
โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตก็สิย่างรอบๆก่อนเนาะเดี๋ยวสิ
โดยโดย
พาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเนาะเบิ่งอันนั้นน่ะห้องน้ำเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นเฮ็ดเองเลยได้พ่อพี่น้องก็ถือว่าเก่งพอสมควรเนาะที่ว่าบ่ได้เสียเงินจ้างสร้างพ่อพี่น้องเอ้ย ครับสำหรับ เฉพาะ ถ้าว่าเฮาจ้างเนาะเฮาจ้างคือสิเบิดหลายพอสมควรได้พ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทาง อ้ายเพิ่นเฮ็ดเองเนาะโอ้ ดีใจดีใจพ่อพี่น้อง เนาะ ประมาณนี้นี่โอ้คักหลายพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดกันแนวนี้เด้พ่อพี่น้องเอ้ยคืออันห้องน้ำนี่เนาะ คักๆๆๆเนาะโอ้เฮ็ดสองห้องคั่นเข้ากันพ่อพี่น้องอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องที่ว่าห้องวิทย์เนี่ยเนาะพี่น้อง โอ้โดย สิประมาณนี้เนาะ คักหลายคักหลาย <laughs> ก็เดี๋ยวบ่จิตสิมาเบิ่งทางนี้เนาะ ก็เฮือนของเพิ่นก็ใกล้แคมป่า แคมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ก็บรรยากาศก็โอเคอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่าเงียบอยู่เนาะ อยู่นอกหมู่ ก็แบบนี้พ่อพี่น้อง ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆ เนาะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำก๊อกที่ว่าทางมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ทางให้หั้นแหละพ่อพี่น้อง มาทางนี้อีกเนาะ คือดินบล็อกเนาะ ดินอิฐนี่ ก้อนอิฐนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ที่ว่าทางอ้ายเพิ่นเนาะ คือสิยัง คือสิเดืออยู่แหละเนาะ ก็ดีใจพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เดือก็เฮ็ด มันเดือน่ะดีแล้วเนาะ เฮ็ดแนวอื่น โอ้ย ก็มีแต่แบบต้นไม้ต้นตอกแน่พ่อพี่น้องเอ้ย ใกล้เฮือนใกล้ซานเพิ่นก็วักลงอยู่เนาะ แถวนี้ก็ได้ <laughs> คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เฮือนซานด้านแป้นของเพิ่นก็คือไฟฟ้าของเพิ่นก็บ่มีเด้พ่อพี่น้อง มีแต่ว่าไฟฟ้าแผ่นตากแดดนี่แหละเนาะ แผ่นโซลาร์เซลล์ที่ว่าแสนเพิ่นซื้อมาให้ในมื้อนั้นเพิ่นก็ว่าใช้งานได้ดีอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ดีใจพ่อพี่น้อง บ่าวจิตก็ดีใจนำครอบครัวเพิ่นหลายๆ เนาะ โอเคละพ่อพี่น้อง โอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้อง บ่าวจิตก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปทักทายสบายดี ก็เข้าไปอัปเดตเอื้อยเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจเนาะ ก็พอดีว่ามาตอนมามื้อนี้ก็เห็นเอื้อยเพิ่นย่างได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สมพรปากอยู่ได้พ่อพี่น้อง ตอนนั้นเว้าว่ามารอบนี้ให้เอื้อยย่างให้เบิ่งเด้อ มามื้อนี้ก็ฮากไม้ถืกกับเพิ่นได้พ่อพี่น้อง โอ้ ดีใจเนาะ โดย ก็เพิ่นก็ดีใจแฮงพ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ ที่ว่าช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยเพิ่น จนว่าดีขึ้นมาจนฮอดทุกวันนี้เนาะ ถึงว่าสิยังบ่ปกติปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไคขึ้นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็มีแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ก็ขอให้ บ่าวจิตก็สิขออวยชัยอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ สาธุเนาะ โดยก็โอเคแล้วพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตก็สิได้ขอตัวเมือแล้วเด้อ จั่งใดก็มีโอกาสเดี๋ยวบ่าวจิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาอัปเดตครอบครัวของเพิ่นอีกรอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวจิตก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจบ่าวจิตตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจิต บ่าวจิตก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สาธุเนาะ ตอนนี้บ่าวจิตกะบ่มีหยังหลาย ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี